สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับต้องบอกว่าโมนาโคนั้น หวานมากหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้านะจ๊ะ <laughs> แต่เรื่องหวานยังไงนะเดี๋ยวเราค่อยไปซูมกันนะจ๊ะเพราะคลิปที่แล้วเนี่ยเราเอาคลิปจังหวะที่โนริซ่าของเราเจอพ่อเฟรดกันมาแต่ก็แบบว่าพูดผ่านๆไม่ได้มาโฟกัสอะไรเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาโฟกัสกันสักนิดนึงนะจ๊ะว่าเกิดอะไรขึ้นใน moment นี้ที่มันเป็น moment แบบ moment ดั่งทองอะไรเงี้ยทุกคน <laughs> อ่ะแต่ก่อนหน้านั้นแอดคอมาพูดถึงชุดที่โนริซ่าใส่ล่าสุดกันในงาน after party กันนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าชุดนี้เนี่ยมีความพิถีพิถันมากกว่าที่คิดจนเจ้าของแบรนด์นะจ๊ะหรือดีไซเนอร์คนนี้เนี่ยเขาก็ออกมาพูดอะไรบางอย่างให้เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมกันว่าชุดของโนริซ่าของเรานั้นประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วนู่นนี่นั่นนะจ๊ะซึ่งแบรนด์พิพัชราเนี่ยก็เป็นแบรนด์ของคนไทยของเราเองเลยนะจ๊ะที่ใช้คอนเซปต์ในการหยิบขยะรีไซเคิลนะจ๊ะมาทำการ reuse รีใหม่โดยทางแบรนด์นะครับเขาก็ออกมาบอกว่าชุดนี้เนี่ยทำโดยฝาน้ำที่ใช้แล้วผสมกับกล่องข้าวสีใสนะโดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำจากฝาน้ำสีทองและอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำจากกล่องภาชนะใส่อาหารทั้งหมดเป็นสีธรรมชาติทีมพิถีพิถันในการไล่ระดับสีของชุดตั้งแต่อ่อนไปเข้มเพื่อให้ชุดเนี่ยกระทบแสงในงาน after party และเราใช้ขยะมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ชิ้นโดยนะครับถ้าเกิดใครไม่เชื่อว่าทำเองนะจ๊ะต้องบอกว่ามีชื่อของโนริซ่าของเรานั้นสลักอยู่ด้วยด้านอีกโพสต์หนึ่งใน Twitter เนี่ยก็ออกมาให้ความรู้ว่าดังนั้นของพิพัชราในเรื่องคือการนำขยะรีไซเคิลเฉยๆแต่ละชิ้นสีมันมาจากขยะคนละชนิดใช้อุณหภูมิในส่วนต่างๆได้ในส่วนของการทำงานของระบบโดยเซลล์ว่าไม่ได้ผสมสีอื่นๆลงเรื่อยๆสีที่เกิดขึ้นสีธรรมชาติของขยะทั้งหมดเป็นไอเดียบรรเจิดบวกส่วนใหญ่เป็นผลงานชิ้นแรกที่เลิศนั่นเองจ้าซึ่งแน่นอนว่าการออกแบบครั้งนี้เขาก็ออกแบบโดยเฉพาะให้กับน้องลิซ่าโดยตรงเลยนะจ๊ะก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่ามีการสลักชื่อน้องลิซ่าไว้แบบชัดเจนเลยทีเดียวซึ่งเอาจริงๆแบรนด์นี้เนี่ยก็ go inter ไปไกลตั้งสักพักหนึ่งแล้วนะจ๊ะจนกระทั่งแอดไปเจออยู่รูปหนึ่งนะจ๊ะที่ต้องเอามาพูดกันหน่อยถ้าเกิดคนไม่รู้ว่าแบรนด์นี้นี่ impact แค่ไหนเอาเป็นว่าดารา A-list คนนี้ถือก็น่าจะพอรู้ถึงอิทธิพลของแบรนด์นี้กันได้นะจ๊ะก็คือแม่แอนแฮทเวย์ของเราก็ยังเคยใส่ไปออกงานด้วยนั่นเองนะจ๊ะก็ประมาณนี้แล้วกันไม่ต้องพูดเยอะนะเจ็บคอแค่ดาราฮอลลีวูดเลือกถือก็เพียงพอกันแล้วกับคุณภาพที่เขายอมรับในแบรนด์ไทยของเรานั่นเองจ้าและน้องลิสของเราก็เลือกแบรนด์นี้มาในรอบนี้กันอีกยิ่งเพิ่ม Impact กันเข้าไปใหญ่นะทุกคนนะก็ต้องเรียกว่าคนใส่เนี่ยสวยแล้วยังมีสมองด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเลือกแต่ละแบรนด์ที่เอามาเนี่ยมีแต่ความ create อย่างเช่นเรารอบที่แล้วที่ไปที่สนาม เอฟ วัน เห็นไหมถือกระเป๋าที่เป็นรูปหมวกกันน็อกแบรนด์บอยนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแบรนด์ชาวไทยอันนึงเหมือนกันต้องบอกว่ากิ๊บเก๋ทุกครั้งที่ออกงานเรียกว่ารอบนี้ก็ใช้ขยะรีไซเคิลแต่ทำชุดยังไงให้ดูแพง luxu แบบนี้ก็ต้องอยู่ที่สมองสองมือนั่นเองจ้าก็เหมือนที่โนริซ่าของเรามายืนเป็น ซี อี โอ ทุกวันนี้ก็เพราะสมองสองมือของโนริซ่าและเตรียมการมานานพอปล่อยบริษัททีหนึ่งผลงานก็ออกมารัวๆเลยนะจ๊ะแต่ก็ต้องแวะมาให้กำลังใจผู้เฟรดนิดนึงอ่ะเข้าเรื่องกันสักที <laughs> ก็เพราะว่ามันมีวิดีโอตัวนึงที่เป็น slow motion ที่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เห็นในคลิปก่อนหน้านี้นะจ๊ะ ก็มาเห็นในคลิปนี้กันเลยนะจ๊ะ เขาก็มีการเขียนตัวหนังสือเลยว่าจังหวะที่น้องลิซ่าเนี่ยเข้ามา ก็มีการมองหาพ่อเฟเดริกของเราแล้วน้องก็ยืนรออยู่พักหนึ่งแล้วเหมือนคนที่ยืนข้างๆเหมือนจะเป็นบอดี้การ์ดแล้วก็พอตาเฟเดริกของเราเนี่ยจะเดินลงมาปุ๊บ ก็โบกมือเรียกทันทีพ่อเฟเดริกเดินด้วยความแบบ speed รวดเร็วทันใจอย่างมากมายเพื่อมาหาน้องลิซ่าของเราน้องลิซ่าก็ตรงเข้าไปหาพ่อเฟเดริกนะจ๊ะแหมอธิบายอย่างกับอ่านนิยายอะไรอยู่สักอย่าง <laughs> ก็คนมันฟินอะเนาะไม่รู้ใครไม่ฟินแอดไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้เราก็มโนได้ ถึงเขาจะไม่มีสถานะที่ประกาศชัดเจนแต่ในใจของใครหลายๆคนก็น่าจะพอรู้อยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะจ๊ะอ่ะแล้วน้องลิซ่าก็โผล่เข้ากอดน่าจะเป็นคุณเจบาวินหรือเปล่าแอดก็ไม่มั่นใจเพราะว่าอยู่ทางริมซ้ายกล้องเนาะเห็นไม่ชัดแต่ดูจากภาพถ่ายที่ถ่ายกันมาก็มีโอกาสจะเป็นพี่เจบาวินก็เป็นไปได้อยู่เพราะว่ามีศิลปินแล้วก็เซเลบริตี้มากมายอยู่ในงานนี้เช่นกันนั่นเองนะจ๊ะแต่ที่เรารู้ตอนนี้จะหวานหรือเปล่าไม่รู้แต่โมนาโคก็ฟาดไปแล้วที่ สองแสน กว่า Twitter เป็นต้นไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาหวีดเพิ่มเติมกันประมาณนี้พร้อมเอาข้อมูลชุดของคนไทยที่เราภูมิใจนะจ๊ะมานำเสนอเพิ่มเติมอย่างละเอียดก็หวังว่าเพื่อนๆจะปลื้มปริ่มกันกับแอดด้วยนะยังไงมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า